สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสบส.คุยข่าว รู้ทุกเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ รอบรั้วกรมสนับสนุนบริการสุขภาพและกระทรวงสาธารณสุข ออกอากาศทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา 10 นาฬิกา ทางทีวีออนไลน์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ www.sssstv.tv และสามารถรับชมย้อนหลังได้ทางช่อง YouTube กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ข่าวแรกวันนี้กรมสบส.ส่งต่อ3มาตรการป้องกันโรคโควิด -19 สู่อสม.นายแพทย์สุระวิเศษศักดิ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกล่าวว่าในระหว่างวันที่ 13 ถึง 17 เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ มีประชาชนจำนวนมากเดินทางกลับภูมิลำเนาทำให้พบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 เพิ่มขึ้นในหลายพื้นที่เนื่องจากมีการทำกิจกรรมร่วมกัน ช่วงสงกรานต์อีกทั้งการสวมหน้ากากลดน้อยลงเสี่ยงต่อการติดเชื้อ กรมสบส.จึงได้ส่งต่อ3มาตรการในการควบคุมโรคโควิด -19 ให้กับอสม.ได้ร่วมปฏิบัติเพื่อป้องกันการระบาดของโรคโควิด -19 หลังเทศกาลสงกรานต์ได้แก่ 1. อสม.ร่วมลงพื้นที่เคาะประตูบ้านคัดกรองสังเกตเฝ้าระวังคนในชุมชนอย่างใกล้ชิดพร้อมออกเชิญชวนประชาชนให้เข้ารับบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 ประจำปี กับสถานบริการสาธารณสุขใกล้บ้าน ก่อนเข้าช่วงฤดูฝนโดยเฉพาะกลุ่ม 608 กลุ่มผู้สูงอายุมีอายุ 60 ปีขึ้นไปผู้มีโรคประจำตัวในกลุ่ม 7 โรคประจำตัวได้แก่ โรคทางเดินหายใจเรื้อรัง โรคหัวใจและหลอดเลือดโรคไตวายเรื้อรัง โรคหลอดเลือดสมองโรคอ้วนโรคมะเร็งโรคเบาหวานและบวก1คือกลุ่มหญิงตั้งครรภ์ และเด็กอายุน้อยกว่า 5 ปี กลุ่มผู้ที่ปฏิบัติงานด้านสาธารณสุขเจ้าหน้าที่อสม.อสส.ควรจะฉีดปีละ1ครั้งโดยห่างจากเข็มสุดท้ายอย่างน้อย3เดือนเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันโรคโควิด -19 2. รณรงค์ให้ประชาชนสวมหน้ากากในสถานที่สาธารณะโดยเฉพาะในระหว่างการร่วมกิจกรรมในชุมชนหรือในสถานที่ที่มีกลุ่ม 608 จำนวนมากเช่นโรงพยาบาลสถานดูแลผู้สูงวัยเป็นต้นและ 3. สังเกตอาการป่วยช่วง 7 วันหลังจากร่วมกิจกรรมเทศกาลสงกรานต์และตรวจโรคโควิด -19 ด้วยชุดตรวจ ATK หากมีอาการทางเดินหายใจไข้ไอหรือเจ็บคอ อธิบดีกรมสบส.กล่าวต่อว่าหากประชาชนพบว่าตนเองหรือบุคคลใกล้ชิดมีผลตรวจ ATK เป็นบวกขอให้สวมหน้ากากอนามัยเมื่อจะต้องเข้าใกล้ผู้อื่นและหลีกเลี่ยงการใกล้ชิดกลุ่ม 608 หากมีอาการเหนื่อยหอบหายใจลำบากให้รีบไปพบแพทย์เพื่อรักษาในโรงพยาบาลแต่หากเป็นกลุ่ม 608 หรือผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำให้รีบไปพบแพทย์เพื่อรับยาและติดตามอาการป่วยอย่างใกล้ชิดและในกรณีที่พบสมาชิกในครอบครัวหรือเพื่อนมีผลตรวจ ATK เป็นบวกขอให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขรับทราบเพื่อติดตามเฝ้าระวังป้องกันการควบคุมการระบาดของโรคโควิด -19 ต่อไป ข่าวต่อไปสธ.ระดมความคิดผู้บริหารและบุคลากร วางอนาคตระบบสาธารณสุข 3 ปีข้างหน้า วันที่ 24 เมษายน 2566 ที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อทบทวนฉากทัศน์ภาพอนาคตของกระทรวงสาธารณสุข ให้ผู้บริหารและบุคลากรได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้และร่วมกันทำข้อเสนอภาพอนาคตของกระทรวงสาธารณสุข ในระยะ 3 ปี พุทธศักราช 2567 ถึงพุทธศักราช 2569 โดยมีรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข ผู้บริหารกรมวิชาการและบุคลากรที่เกี่ยวข้องจำนวน 90 คนเข้าร่วมประชุม นายแพทย์โอภาสกล่าวต่อว่ากระทรวงสาธารณสุขมีการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามแนวทางการปฏิรูปอย่างต่อเนื่องภายใต้กลไกคณะกรรมการจัดทำข้อเสนอการปฏิรูปองค์กรของกระทรวงสาธารณสุข อย่างไรก็ตามเพื่อให้การจัดทำข้อเสนอการปฏิรูปองค์กรมีประสิทธิภาพเกิดผลสัมฤทธิ์ที่ดีต่อการดำเนินงานเหมาะสมกับบริบทและสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงเช่นการปฏิรูประบบสุขภาพการปฏิรูปเขตสุขภาพการถ่ายโอนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและทบทวนการดำเนินงานเพื่อปรับลดภารกิจที่ไม่จำเป็น รวมทั้งปรับรูปแบบวิธีการทำงานหรือการถ่ายโอนภารกิจให้ภาคส่วนอื่นเข้ามาร่วมดำเนินการหรือดำเนินการแทนได้เป็นต้น จึงให้มีการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อทบทวนฉากทัศน์ภาพอนาคตของกระทรวงสาธารณสุข โดยย้ำให้คำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของประชาชนเป็นสำคัญสำหรับกิจกรรมการประชุมประกอบด้วยการบรรยายเรื่องแนวโน้มและการเปลี่ยนแปลงที่ท้าทายของกระทรวงสาธารณสุขโดยนายแพทย์พงษ์เกษมไข่มุกรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขเรื่อง Service Redesign โดยนายแพทย์ณรงค์อภิกุลวณิชรองปลัดกระทรวงสาธารณสุข ข้อเสนอแนวทางการพัฒนาจากคณะกรรมการและข้อเสนอจากกรมวิชาการเพื่อเป็นข้อมูลสำคัญให้ผู้เข้าร่วมประชุมนำไปใช้ในการประชุมกลุ่มย่อยสำหรับการจัดทำฉากทัศน์ตามกลุ่มภารกิจประกอบด้วยด้านบริหารด้านพัฒนาการแพทย์ด้านพัฒนาการสาธารณสุขด้านสนับสนุนงานบริการสุขภาพและด้านนักบริหาร ทั้งหมดคือความเคลื่อนไหวของข่าวสารแวดวงสาธารณสุข แล้วพบกับรายการสบส.คุ้ยข่าวรู้ทุกเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ รอบรั้วกรมสนับสนุนบริการสุขภาพและกระทรวงสาธารณสุข ออกอากาศทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา 10 นาฬิกาทางทีวีออนไลน์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ www.hnstv.tv และสามารถรับชมย้อนหลังได้ทางช่อง YouTube กรมสนับสนุนบริการสุขภาพสำหรับวันนี้ผมวรเวช ศรีสุขาพร้อมทีมงานต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ